โอ้โห นี่ โอ้โห ผมเชื่อมัน
ป๊าด พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ป๊าด อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ป๊าด
ภาษาก็คือปตึกแท้
ผึ้งหยังอันนี้ มันคือออกเป็นงอนแล้วนี่ ป๊าด มันยังน้อยอยู่นี่แม่
มันยังน้อย เอาแต่ดอกใหญ่
ผึ้งหยังอันนี้นี่ อยู่ใต้ดอกมัน
ว้าย นี่แหละแซ่บหมดเมือง พี่น้องมา โอ้ย เสียงคนมาแล้ว
ข้อยขี้อยู่
เฮ้ย เสียงมันมาแล้ว
ข้อยขี้อยู่ เจ้าอย่ามา ข้อยขี้อยู่
กินข้าวแบบนี้ฮะ
โอ้ย
ดอกสวยๆ เลย
สวยมาก นั่น เออ
คุบเลย เอ๊ะ แต่เช้าเลย
โอ้ หมาน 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 หมาน
โอ้ย ขนาด
พี่น้องจ๋า สวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดีครับ
ว่าสิพากันไปหาเห็ดพี่น้อง
เอาอย่างว่าใส่อย่ามีตะกร้า มีแต่เห็ด
ไปเบาะแล้วบ่าวเคน
นี่
ตะกร้าเห็ดเตรียมพร้อมจ้ะ ถุงเท้า ถุงมือ ยากันยุง สิพากันไปเก็บเห็ดเนาะ แต่มันยังบ่แจ้งจ้ะ แต่ใกล้แล้วแหละเนี่ย เดี๋ยวฟ้าสลัวสลัวเลย
ลืมติดถุงมาแบบนี้
เดี๋ยวบ่าวเคนเห็นกบข้างทางแหละ โอ้ย หมาน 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 กบออกจากไงด้วยนี่เนาะ เหลืองเออเฮ้ออยู่เลย เมื่อคืนเนี่ยเขาก็ได้ตัวนึง รับแจ้งเขาก็ได้อีก พี่น้องเอ้ย คนหมาน
ไปหาเห็ดก็ได้กบ
ไปหาเห็ดต่อ ขอให้ได้เจอเห็ดหมานๆ เด้อ จับกบเลย บ่แน่ไปนำทางอาจจะเจอปลาบกปลาบืนอีกเนาะ บ่าวเคนเนาะ
จับไปเลยเนี่ย
แม่นจ้ะ หาอยู่หากินเนาะ เบิ่งใกล้ๆ ดู อันนี้มันมาหาแล้วนั่นน่ะ
มันมาหาครับ
พี่น้องเอ้ย
ตัวโคตรใหญ่เลย
เออ หน่วยมาเต้นคุงโยงคุงโยงอยู่นะ โอ้ย เห็นข้างขาวๆ แล้วฟ้าวจอด เห็นบ่ เห็น
ตัวอ้วนเลย
บ่มีปลาขึ้นนะบ่ โอ้ น้ำยังบ่ขึ้นเนาะ
มันอ้วนคือกบนี่จ้ะ
เออ มันนั่งอดโปดอยู่ข้างทาง ฟ้าวจอดไปเบิ่งเลย อีกระตูหรือขี้ข้างคากคางคก บรรยากาศยามเช้า กระมองเราคือใหญ่เท่าไหร่ กระมองหรือกระตาเราคือใหญ่เท่าไหร่ จังหวะ
มาถึงป่าแล้วนี่พี่น้อง ข้างทางจอดรถ เจอเลย เห็ดดิน เห็ดหน้ามอม
เห็ดดิน เห็ดดิน ตระกูลเห็ดดิน นี่ดิ
ขึ้นมาบ้าง
เห็ดหยังก็เอา เดี๋ยวค่อยเขี่ย เห็นแวบๆ
ข้างบน
นั่นเลย
ข้างทาง
นี่บ่คือ
ใบไม้ปกอยู่
รถเต็มป่าแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นมาเช้า บ่แม่น มาฮอดแล้วหมู่เช้ากว่าอีก
<laughs> มาถึงป่าพอดีแจ้ง โอ้ย หอยเพิ่นเขี่ยเมื่อวานนี่
แม่น เมื่อวานมันสิดอกตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ ดอกน้อยๆ เนาะ
นี่ หอยเขี่ย
หาไม้เขี่ยก่อน
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งส้ม
เขาเอิ้นตองแดงแบบนี้บ่เนาะ เคน เออ ตองแดงมันออกเป็นหมู่ พอเข้าป่ามันยังแบบสีมืดๆ อยู่
ต้องสังเกตดีๆ สักหน่อย
หอยคนเขียว
เมื่อวานนี่แหละ
เนาะ
เมื่อวานคนหลายอยู่ ป่าคึกครื้น เช้านี้ก็คึกครื้น แต่ตอนที่บ่าวเคนสาวติ๊กเข้าหาคนยังบ่เข้าปานใด ตอนเช้านี่จักหน่อยพุ่นละ เจอเห็ดหมู่อยู่ข้างในพุ่น
ผึ้งลิ้นหมา ผึ้งขม ดิ
ดอกสวยอยู่ได้
เอาไปต้มไว้ ยามมันมี เป็นหมู่เลยเนาะ
ใช่
ดิ ดอกสวยมาก หมู่บ่เก็บบ่ฮื้อ หรือหมู่บ่ยัง มันยังบ่ใหญ่เมื่อวาน
ยังบ่ใหญ่บ่เมื่อวาน บ่เหลือดอก ผู้ใดก็มองใหญ่ปานหั้นน่ะเก็บหมดแหละ
โอ้ ผู้ใหญ่นำหน้ามา ตาใหญ่ขนาด
<laughs>
สามตะกร้าสาวติ๊กพุ่นเลยเด้อ สั่งของเพิ่นน่ะเนาะ
อันนี้หัวสีน้ำตาลน่ะอยากเป็นผึ้งหวานเนาะ
แม่นบ่ บ่แม่นลิ้นหมาอีกบ่
แม่นบ่
เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งทุกชนิดกินได้หมดจ้า
ไม่หวานไม่ขมแค่นั้นเนาะ
แม่น
มีจักดอก แม่นบ่นี่
โอ้ย เห็นดิ เบิ่งซอยกันเด้
ใบไม้เลย
จักกับพี่น้องเอฟซีเห็นแหละ เห็นขาเพิ่น
ขายาวยาว
กระติกเจอเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งลิ้นหมาเทื่อละดอก ก็จะเก็บเรื่อยๆ แต่บ่ได้เอิ้น อุ้ย นี่ไงบ่าวเคน นี่มันต้องเขี่ยแล้วแหละบ่าวเคนเอ้ย นี่มันคดอยู่แบบนี้ เห็นไหม ถ่ายรูปไว้ด้วยบ่าวเคน
มันขึ้นจากใบไม้บ่ได้นะ
เออ มันคดอยู่แบบนี้ ตัดเอาแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นยังมีดอกน้อยๆ อยู่
งองอ
ถุงไว้แบบนี้ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขมบ่าวเคนเอ้ย เอาเบิดเนาะเฮา ส่วนมากก็เอาเบิดนั่นแหละวะ ดอกเพิ่นผึ้งใหญ่
ดอกพอดีสวยแบบนี้
ทางพอดีแม่นบ่บ่าวเคน เห็ดหยัง เห็ดเบี้ยวะ ก็น่าบ่าวเคนอะ
เห็ดผึ้งนั่นแหละ นี่ดิ ป๊อด สวยมากเลย
เกือบเท่า
เสียงรถเขาเจ้าคุยเข้าโดนทางนี้
บักใหญ่
บักใหญ่ เขาเจ้าเลาะหาดอนเขาบ่ น้องแซะซะ
เขากำบ่บ่าวเคน
เขากำ
แม่น เห็นดิ
ดำอุ้มทุ่มเลย
เสียงปวกบ่
เสียงปวกเดินคาบคาบเนี่ย
อ๋อ
เสียงปวกเดิน นะ นะ ปาด ปาด ดังปะคัก ปวกเดิน ปาด นะ แป๊บเดียวแจ้งมา ลั่นป่า อะไร
ซองแดงแบบเป็นซองแดง
ว้าว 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 เพิ่นเขี่ยกันอยู่ข้างในเต็มเลย แคมทาง
โอ้ย เห็ดผึ้งส้ม
เห็ดผึ้งส้มมันนี่
อยู่ดอนนี้ พี่ บ่าวเคนเห็นไหม โอ้ย เพิ่นเขี่ยเอาเมื่อกี้นี่ เอาพี่ เอาพี่
แคมทาง โอ้ เก็บเลย เก็บเลย เห็ดผึ้งส้มเพิ่นหากัน
ดูตัวนี้เอา
ลงไปข้างล่างนี้ เห็ดผึ้งส้ม แซ่บเด้ รสชาติเพิ่นสิออกเปรี้ยวๆ เนาะ
แม่น ดอกลื่นๆ นี่น้อยๆ อยู่บ่เคน น้อยแฮง
น้อยแฮง ผึ้งส้ม สังเกตดีๆ ดอนนี่เป็นตาหลาย
ป๊าด
ดอกพอดีสวยเลยอะ
เป็นหมู่อยู่ ผึ้งอะไรพี่น้องอันนี้
<laughs>
บอกสาวติ๊กเนี่ย ขายาวๆ แบบนี้ สีน้ำตาล
ขายาวเพราะมันขึ้นใบไม้บ่ได้ซื่อๆ บ่
บ่แม่น พันธุ์มันแบบนี้
นี่ที่ดอกน้อยๆ อะ น้อยๆ เห็นดิ
จ้ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ทางนี้ โอ้ย ก็เป็นเสื้อเลย
เห็ดนี่ออกหลายรุ่นบ่ครับ น่ะ คู่นะ ตะมุตะมิ
บ่เห็นเลยรุ่นนี้เลย น้อยแฮง
สังเกตดีๆ เอา เร็วๆ เร็วๆ นี่ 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 อยู่ใต้ใบไม้นี่ โอ้ย พุ่น เห็นแล้ว เอาไปเห็นแล้ว
เป็นหมู่เลย
เป็นหมู่เลย
ปาด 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 ปาด
เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ก่อน ไปถ่ายมุมนั้นให้เบิ่ง มันคิดขนลุกเลย เจองูใหญ่แล้ว เดี๋ยวตะกร้าสาวติ๊กกะหลาย นี่ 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 เออ ค่อยๆ เปิดไป โอเค ค่อยๆ เปิดตรงนี้ท่า ปอด ปอด โอ้โห นี่ ปอด ผมเชื่อ
ปาด พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ปาด อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ปาด
ภาษาก็คือปตึกแท้
ผึ้งหยังอันนี้ มันคือออกเป็นงอนแล้วนี่ ปาด มันยังน้อยอยู่นี่ไหม
มันยังน้อย เอาแต่ดอกใหญ่
ๆ ผึ้งหยังอันนี้นี่ อยู่ใต้ดอกมัน
ว้าย นี่แหละแซ่บหมดเมือง พี่น้องว่า โอ้ย เสียงคนมาแล้ว
ข้อยขี้อยู่
เออ เสียงมันมาแล้ว
ข้อยขี้อยู่ เจ้าอย่ามา ข้อยขี้อยู่
พี่ พี่ ถูไหม ทางหลังพุ่น ทางหลังพุ่น นี่นะ โอ้ โต ปอด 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 ปอด
หมู่นี่ หาอีกดู หาอีกดู
เนาะ หมู่นี่ เอาแบบนี้แหละ สาวติ๊กลองหาเบิ่ง
โอเค ไปดู สามดอก โอ้ย มันออกเป็นหมู่เวิ้งเนาะ เห็ดอันนี้
ชุดใหม่มั้งนี่ แล้วชุดเก่าก็มีฮอยเขี่ยเรื่อยๆ อยู่ หาไปนี่แหละ
มันออกนำกันเลยบ่ โอ้ย
เห็ดส้ม
อุ้ย เป็นแถวไปอยู่บ่เคน
แม่นบ่
ดิ
ลื่นๆ เด้อ เห็ดส้มนี่ รสชาติออกเปรี้ยวๆ แซ่บนะ
สอง สามเลย เด็ดเล็กเล็กอยู่นะ โอ้ย ยังน้อยๆ อยู่
ออกทุกวันได้นี่แบบนี้
ยังน้อยอยู่เนาะ
ยังน้อย
ห้าดอกกลุ่มนี้
ที่เหลือหมู่เพิ่นเด้ซะ
เจ้าเอาแล้วนี่ดิ
เขี่ยไปทาไปเลยเนาะ ที่ยังบ่แจ้งดีหรือบ่สว่างดี เขาเจ้าหาบ่หมด
คนหลายกว่าเห็ดอีกคือเก่ามื้อนี้ก็
หมานไผหมานมัน ลุยลุย เฮาก็หมานอยู่ เจออีกแล้ว เห็ดผึ้งส้ม ดอกพอดีสวยเลย นี่สติ๊ก ทำกันเลย
กี้สาวติ๊กก็ได้ดอกหนึ่งเก็บเลย เสียงคนมา ได้สามดอกสาวติ๊กอยู่นี่
เห็ดวันนี้มีแต่ดอกสวยๆ นะ เห็ดผึ้งส้ม ป๊าด ลองทะลุออกมาเบิ่ง
มารับซื้อเห็ดบ่เนี่ย เอาลังเขียวมา
แม่น คันนี้แหละรับซื้อเห็ดนะ ส่วนหนึ่งได้นี่ ส่วนหลายที่จอดอยู่ฝั่งพุ้น กับทางพุ้น สองคันมารับซื้อเห็ดนี่
เนาะ เพิ่นเอามาส่งหรือเพิ่นเอามาซื้อ
เพิ่นมารับซื้อถังเย็น ไป เอาเข้าป่า เมื่อกี้ทะลุออกไปทาง เข้ามาก็เจออีกคือเก่า
จักเห็ดกิน เห็ดเบื่อออกนำกัน
เต็มไปเบิด
เพิ่นเขี่ยเห็ดเบื่อถิ่ม แต่เพิ่นบ่เห็นเห็ด เห็ดผึ้งดอกนี้ เพิ่นก็สิเข้าใจว่าเห็ดเบื่อ
<laughs>
คนหลายอีหลี
คนหลายอีหลี
หลายแต่เมื่อวานนี่แหละ แต่บ่าวเคนสาวติ๊กเมื่อวานเข้าป่าไผ่
เข้าป่าไผ่
แล้วเห็นหมู่ถ่ายลงว่าเห็ดมันยังดอกน้อยก็เลยพากันมา
มากันดอกน้อยอีหลี ดอกใหญ่เพิ่นเอาไปหมดแล้วเมื่อวานนี่ ป๊าด เอา นี่ดิ
ดอกเดียวนี่
ดอกเดียว เจออีกแล้ว เห็ดผึ้งส้ม นี่ ดอกลื่นๆ สีเหลืองๆ รสชาติออกเปรี้ยวๆ แซ่บ หาหมู่เพิ่นก่อน
หวานหรือขมอันนี้
โอ้ แป๊ดเลย น่าจะขมอำลำ
ผึ้งลิ้นหมา หางบ่ออกเป็นหมู่ให้นี่ ผึ้งขมพี่น้องจ๋า ดอกม่วงๆ แบบนี้ คือสิบ่แม่นข้าวก่ำดอก
แม่น เจอหมู่เพิ่นละ เจอหมู่เพิ่นละ
ผึ้งขม เฮ้ย
นี่ ดูดิ ดอกน้อย
อันนี้หวาน อันนี้หวาน อันนี้ ดูดิ เห็นปะ
นี่ดอกน้อย นี่ดอกนี้
สอง
ดอกยาว นั่นน่ะ
สี่ดอก นี่ เห็นดิ
อันนี้หวานแน่นอน
หวานอันนี้
หวานบักคักนะ เห็ดก็มีแต่รุ่นนี้
ดอกตะมุ
สวยๆ นี่ เจออีก ชึบ นี่ สองดอก อึ๊บ นี่ หาอีก หาอีก
ตะมุตะมิอยู่ โอ้โอ้ หมด ถึงว่าหมู่คือเขี่ย
เห็ดดอกรุ่นนี้นำแหละเนาะ
แม่น ตอนแรกก็เขี่ยอยู่ สาวติ๊กเขี่ยไปเขี่ยมา เมื่อยบัดนี้ เขี่ยแล้วบ่เจอหั่นนะ
ถ้าเขี่ยเดิน
เจอจังเอาแบบนี้ แต่ถ้าเจอหมู่แบบนี้ก็บางเทื่อก็จะเขี่ยอยู่ เพราะว่าเห็ดผึ้งบางชนิดค่ะ มันสีเดียวกันกับใบไม้ มองด้วยตาเปล่าบางเทื่อมันก็
บ่เห็น
บ่ค่อยเห็นเนาะ ผึ้งเข้า หนึ่งดอกตะมุตะมิอยู่ ดอกนี้ดิ ยังไหวไหม
ได้อยู่
ไม่ไหวแล้วบอกเห็นแบบไปล้างเลยละลายเลย
ละลายเลยจิ
แม่น
สาวติ๊กมีฟัน ฟันออกข้างหลังด้วย
ไล่ยุง ไล่ยุง มันจะเป็นระหว่างเป็นไข้เลือดออกหรือไข้มาลาเรียช่วงนี้ กับเมายาจุดกันยุง เลือกเมายาจุดกันยุงพี่น้องจ๋า
อดเอา อดเอา เห็ดหยัง
โพนเลย เห็ดผึ้งอันนี้
อุ้ย เห็ดผึ้งส้ม
โอเค นั่นนั่นน่ะ เห็ดหยังนั่นน่ะ บ่าวเคนสิเหยียบเอา เห็ดหยัง
มันโรยแล้ว
อ๋อ เห็ดผึ้งขาวโรยเลย เอาพี่ มาพี่ ซะเลย มาเห็ดผึ้งส้มพี่
สาม อยู่ตรงนี้
มืดมืดมืด
เก็บยากจักหน่อย มันลื่น ลื่นดีๆ เลย ลื่น ลื่นเลย
สาม อุ้ย ตัดขาก่อน มันลื่น
ดอกมันรุ่นนี้เนาะ เก่งเสียเด็ด
สี่ ห้า เดี๋ยวเขาเขี่ย เออ นี่เห็นไหม แต่จะเปิดบ่ได้ละ ติดต้นไม้
นี่บานแล้วดอกนี่
หก
หาเบิ่งแถวนี้
พี่ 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 โอเค มันอยู่ข้างพี่ ดอกนึง ฉันว่า ดูดิ เจ็ด เห็นบ่ เต็มโพนน้อยๆ นี่ เจ็ดดอก
ลองเขี่ยเบิ่งนะ เขี่ยดอกน้อย กำลังพากันเดินออกมารถได้เลยพี่น้อง นี่กับถนน นี่ดิ รถเฮาจอดอยู่นี่ เลื่อนมาเรื่อยๆ ดอนเดียวกันนี่แหละ ที่เฮาเจอเห็ดอะไรนั่นน่ะ
พี่น้อง เห็ดผึ้งหมู่ พี่น้องแม่นอยู่บ่
เพิ่นเรียกเห็ดผึ้งหมู่เนาะ เอาเป็นหมู่หมู่ โอ้ ก็ไหลเมือแล้วก็มี ไหลมาก็มี ย้ายดอนก็มี อะไร
หัวขาดละ
หัวหลุดเลย
ดูดิ เดี๋ยวมั่วๆ เบิ่งเนาะ เดียวนี่บ่
อยู่ข้างรถนี่เนาะ เห็ดนี่ก็ได้
จักว่า สิออกหารถยามใดยามนั่นดอก
เอาแม่นนี่ก่อนเนาะ พากันย้ายดอนมาริมเขื่อน มาเบิ่งเห็ดละโงกที่เราเคยได้เนาะ
บ่าวเคนมาเบิ่งเห็ดดอกบักใหญ่
ที่ใด
นี่ เอากล้อง
ในป่านี่บ่
นี่แหละ ในป่าหญ้านี่แหละ
มันสิบ่โฟกัส
นี่ดิ
มันสิโฟกัสแต่หญ้า ปอด ขม เป็นผึ้งหมากหว้าบ่ หรือว่าผึ้งขมนี่
นั่นแหละ ต้องชิมเบิ่งถ้าอยากรู้ บ่ชิมดอก แต่ว่าถึงว่าเฮาอยากรู้ เฮาต้องชิมเบิ่งหั้นนะว่า
ขมหรือหวาน
นั่นแหละ โอ้ ไปชิมคู่ดอกเมาไปพุ้นเด้นี่ พุ้นเนาะ
อิ่มมาบุ
ถ้ามันคือเห็ดผึ้งหวาน หมู่เอาเบิดแล้วบ่นี่ หมู่เอาเบิด มีดอกไหม ฮอยเขี่ยโดนนี่
นี่ดิ แต่ว่า ฮอยเขี่ยฮะ
บ่าวเคน เบิ่งดอกเห็ดป่านั่นกับป่านี่แหม
คนละเรื่องเลยเนาะ
ถ้าได้รุ่นนี้หันเต็มเลยได้นี่ นับดอกวะ มันทางดอกน้อย
นี่ดิ ดอกยังน้อยก็มีสาวติ๊ก
ไหน
นี่ดิ นี่กำลังเป็นช่อเป็นช่ออยู่นี่
ผึ้งขมแสดงว่า นี่ดิ เป็นช่อเป็นช่อเลยนี่ค่ะ
นี่นะ เต็มเลย
เออ
นั่นน่ะ
เห็ดผึ้งขม นี่ ผึ้งลิ้นหมา
เห็นไหม เขาออกอีก ไป
ขมก็เอาว่าแต่มันดอกใหญ่งามมันเนาะ
ไปเบิ่งเห็ดละโงกเขา ออกอยู่บ่รอบนี้ หรือว่าหมดแล้ว
เท่าที่เคยสังเกตมันลอยออกเทื่อเดียวเลย มาสองสามสี่ห้าก็บ่เคยได้
แม่น
แต่ก็ไปลุ้นไป
ไปลุ้น นี่วางหา วางเขาได้เห็ดละโงกรอบก่อน
โงกเหลือง
โงกเหลือง ป๊าด เบิ่งฮอยเขี่ยหั่นสาวติ๊ก ก็สิยังอยู่ท่าเฮารุ่นบ่ล่ะรุ่นนี้
ให้มันออกก็บ่ท่าแล้ว
<laughs> ฮอยเพิ่นเขี่ยเบิดละใบยางนา เป็นเห็ดละโงกหรือแม้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาวเนาะ
แม่น ดอนนี้ค่ะ
ที่สิออก
ขม
<laughs> หากันยายดอนอีกแล้ว เห็ดละโงกป่าเมื่อกี้เพิ่นเขี่ยหลายโพด โอ้ บักแงวหล่น เต็มเลย เป็นไงสาวติ๊ก
เนื้อ ให้บ่าวเคนชิม
มันลิ้นจี่ป่า โอ้ย บ่โฟกัส เอาให้พูดมา หวานด้วยอ่ะ เอาให้พูดมา
ไปทางใด ยังคิดว่า ไปวันเมฆ
แซ่บได๋ นี่เด้
มัน โอเค ต้นมันสูงมาก
นี่เด้ มันเป็นไง ยังมีในแบบ
แซ่บเว้ยเนี่ย
แซ่บได๋
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน หล่นเต็มเลย
ดูมันที่ว่ามึงที่ต้นนะ
นี่ดิ ดกบักคัก โอ้ย มันสิเหลื่อมปะล่ะ นี่
ขับรถมาแล้วหล่นเต็มทาง
โอ้ย มันบ่เห็นสาวติ๊กเอ้ย มันมืด
บ่ มันย้อนแสงเนาะ
มันย้อนแสงเต็มเลยนะ
มันดกมาก
เต็มต้นเลย
แดงจูนฟูนอยู่
เนาะ
แต่ว่ามันสูงอีหลีเด้อบ่าวเคน กินมันบ่ได้ดอก สูงปิดปิ้วเลย
ไป ไปจ้ะ ติ๊กเจอแล้ว
สี่ดอกบ่าวเคน เห็ดผึ้งข้าวก่ำ ณ ตอนนี้เห็นสี่ดอก ใช่ บ่แม่น โอ้ย ดอกเดียวอยู่นี่ ใบไม้ นี่เด้ จำได้มื้อน่ะ ตัวที่เราเก็บรอบพูน
ข้าวก่ำที่เราถามพี่น้องเนาะ
แม่น
แต่รอบก่อนดอกเพิ่น
ยังน้อย
ยังบ่ทันบาน
อีกดอก มันจะมีรสชาติขมติดไปนิดๆ แซ่บ โอ้ พี่ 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 อีกดอกนึง บอกพี่ พุ่น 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 ตรงพุ่น
ปาดโท้
โอ้ นี่ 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 อีกดอกนึง นี่
โอ้ หมู่เพิ่นละมั้งนี่
หมู่เพิ่นแล้ว หมู่เพิ่นแล้ว
หมู่เพิ่นแล้ว
ดูดิ อันนี้ยังน้อย
เขากำเพิ่งมักว่า
ใต้ขอนพุ้น
อ๋อ พาพุ้น
พาขึ้น เบิ่งไปนำได้อย่างตอนนี้ก็ได้
เยี่ยมดี เอ๋
เด็ก โอ้ กำแล้ว กำแล้ว
พอได้เก็บ พอได้เก็บ
หาหมู่เพิ่นอีก
ผึ้งข้าวแบบนี้ฮะ
โอ้ย
ดอกสวยๆ เลย
สวยมาก
ผึ้งข้าว ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแซ่บ
ยังอีกดอกนึง บอกคิด นี่ดิ นี่ดิ
ออกเป็นหมู่นะเห็ดนี่
ไปหาหมู่เพิ่น
เห็นอยู่ข้างหลังดอกนึง
นี่ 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 เดี๋ยวติ๊กเห็นดอกนี้ นั่น
เห็นอยู่ข้างหลังดอกซ้ำนี่แหละ จากกระหมู่ลงไปข้างหลังพุ้น
เนาะ ใช่
โอเค ต้องค่อยๆ ที่เราอีหลายหูหลายตา เห็นหรือยัง
ยัง
นี่ไง
ยังบ่เห็น
นี่ไง มีขอนไม้นี่ไง นี่ เห็ดน้ำหมาก
ดิน ตื่นกันไป
ก็ออก
ยังบ่เจอแต่เห็ดละโงกอะไรเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไปได้แน่เนาะเห็ดละโงก ดอก
ใต้ใบไม้
สวยมากดอก สี่ดอก
ใต้ใบไม้นี่แหละ ลองเขี่ยเบิ่งเนาะ
จ้า
โอ้ เห็ดผึ้ง <laughs> ขายาวขนาดเลย แล้วที่ก็เจอเพิ่มอยู่นะ ใต้ใบไม้เนาะ
เห็ดอะไรไม่เคยกิน
<laughs> พากันหา
ไม่เคยกิน
ได้สักพักใหญ่ๆ เลยแหละ มื้อนี้ มาตั้งแต่ยังได้จับกบอ่ะ
เออ หมานอยู่เด้อ เห็ดดอกตะมุตะมิจ้ะ
เห็ดดอกน้อย ดอกพอดีแซ่บอะ กรุบๆ กับๆ เลยแหละรุ่นนี้ฮะ
แม่น ถ้า
เฮามาได้ดอกบานๆ นี่ ดอกสุดท้ายนี้
นับดอกนี่หลายเด้นี่ มันทางดอกน้อย
เห็ดผึ้งส้มก็หลาย เห็ดผึ้งอย่างที่เป็นช่อๆ นี่ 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 พี่น้อง
เออ
โอ้ย ได้หลายบักคัก
สาวติ๊กบ่จักเด้อพี่น้อง ฮู้แต่ว่ามันเป็นเห็ดผึ้ง แต่บ่รู้ว่ามันคือเห็ดผึ้งอีหยัง
เขาเจ้า เห็นเขาเจ้าเรียกเห็ดผึ้งหมู่ <laughs> มันออกเป็นหมู่
เฮาฮู้แต่ว่ามันกินได้เห็ดผึ้ง เฮาก็เก็บเนาะบ่าวเคนเนาะ แต่ถ้าเห็ดใดที่เฮาบ่เคยกินน่ะ ถ้าบ่แม่นเห็ดผึ้ง บ่มั่นใจเฮาก็บ่เก็บ
แม่น
ตั้งแต่สิถามพี่น้อง FC ก่อน เพราะพี่น้อง FC หลายคนนี่เก่งเรื่องเห็ดนี่ เก่งกว่าสาวติ๊กอีก
ใช่ บ่เคยเข้าป่าได้
แม่น บ่าวเคน สาวติ๊กบางทีก็เห็ดบางชนิดบ้านสาวติ๊กมันบ่เคยออก คือจั่งเห็ดหยังนะ เห็ดบดดิน
เห็ดบดดิน
เฮายังว่าเห็ดเบื่อเนาะ เฮายังบ่เก็บ เพิ่นว่าเห็ดผึ้งหยังเกาะ เห็ดผึ้งเส้น
เห็ดผึ้งเส้น
นั่นแหละ บ้านเฮาค่ะ มันบ่ค่อยมี เฮาก็บ่จัก
นานๆ หาก็เห็นปีนี้แหละ
นั่นแหละ หลายๆ อย่างก็รอคอมเมนต์หรือว่าคำตอบจากพี่น้อง บางอย่างเฮาต้องถามเอาเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
ไป บัดนี้เมือสาวติ๊กสิพาพี่น้องไปเอ็ดเมนูในคลิปต่อไป นึ่งเห็ดกับป่นกบ กบเฮายังอยู่ใต้เบาะอยู่เลย
<laughs>
หมานส่ำใดพี่น้อง
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า